สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉัน ครู โสพิศ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเงาะสดลอยแก้วผลไม้ในน้ำเชื่อมนะคะที่เราทำเองง่ายๆ เก็บไว้ทานได้นานๆได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะใช้เงาะสดน้ำตาลนะคะ เท่านั้นแต่กรรมวิธีในการที่เราจะเอาเนื้อเงาะออกจากเมล็ด แล้วก็ไม่ให้เมล็ดเนื้อของเงาะดำนะคะ เราจะใช้น้ำตาลนะคะ คือปอกเงาะเรียบร้อยแล้วแช่น้ำตาล คว้านลงนะคะ เวลาคว้านก็คว้านลงแช่น้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันค่ะเพื่อนๆคะก่อนที่เราจะแกะเปลือกนะคะ เราต้องนำเงาะที่เราได้มาจากตลาดนะคะ ไปล้างอย่างน้อย3รอบนะคะ เพราะเราไม่มั่นใจว่าที่เปลือกเงาะนั้นมันจะมีสารเคมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากยาฆ่าแมลงในสวนแล้ว มาถึงตลาดนะคะ ก็ยังมียากันเชื้อรานะคะ หรือยากันบูดนั่นแหละนะคะ กันให้เน่าช้าลงให้มันยังสดขึ้นนะคะ สารเคมีพวกนี้อันตราย ฉะนั้นแล้วเพื่อนควรล้างสัก 2-3 รอบนะคะ ก่อนนำมาปอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เพื่อนๆคะวิธีการที่เราจะปอกเนื้อเงาะนะคะ ก่อนที่จะคว้านเนี่ย เราจะใช้วิธีการปอกนะคะ ทางหัวแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็แกะตรงนี้ค่ะนะคะ เราจะแกะตามลูกนะคะ แกะตามลูกนะคะ แบบนี้นะคะเราจะไม่ขวานกลางแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ อาจจะทำให้ลูกของมันเนี่ยขาดครึ่ง ปอกจนเสร็จก่อนนะคะ เราต้องปอกแบบนี้จนเสร็จก่อน แล้วเราจึงจะไปคว้านเมล็ดออกนะคะ เพื่อนๆคะหลังจากเราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาคว้านเมล็ดออกนะคะ แล้วก็เอาเนื้อของเงาะเนี่ยไปแช่ในน้ำที่เราใส่น้ำตาลไว้นะคะ น้ำประมาณครึ่งลิตร น้ำตาลก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อเงาะเนี่ยดำ เวลาเรานำไปใส่ใน น้ำตาลนะคะ ที่เราเตรียม คือต้มน้ำตาลเรียบร้อยแล้วต้มน้ำเชื่อมนะคะ จะได้ไม่ดำนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ นะคะ เงาะที่เราปอกได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามีดปลายแหลมเนี่ยค่ะ คว้านเลยนะคะ เวลาคว้านพยายามนะคะ ให้ชิดเม็ดนะคะ ให้ชิดเม็ด เพื่อที่เนื้อจะได้ไม่ติดเม็ดมาก เวลาคว้านเนี่ยเราต้องคว้านทั้งหัวทั้งท้ายนะเพื่อน ได้แบบนี้ใช่ไหมดันออก นะคะ ดันออกแบบนี้เลย นะคะ เราก็ได้เนื้อเงาะแบบนี้นะคะ เหมือนกับที่เราซื้อทานนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะไปทำใส่น้ำเชื่อมกัน เพื่อนๆคะ เราได้คว้าน เมล็ดเงาะเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่า เหมือนไหมคะ กับที่เงาะกระป๋อง นะคะ ออกมาเป็นลูกๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะส่งขึ้น แล้วก็จะไปลงในน้ำเชื่อม นะคะ น้ำเชื่อมเราจะเอาความหวานตามชอบ นะคะ ไม่มีอะไรตายตัว และ บางท่านอาจจะเติมเกลือหรือไม่เติมก็ได้ นะคะ แต่ฉันทำไม่เติม เพราะว่าลดโซเดียมค่ะ จะมีแต่น้ำตาลกับ น้ำเท่านั้นนะคะ ที่ต้มเป็นน้ำเชื่อม มาดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ในเมื่อเราต้มน้ำเชื่อมเดือดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติน้ำเชื่อมตามที่ต้องการได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำเอาเนื้อเงาะลงนะคะ เราต้องปิดไฟ นะคะ เพื่อให้อุณหภูมินะคะ น้ำเชื่อมนี่ลดลงในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เราจะใส่ไปในขณะเดือดร้อนๆนะคะ ต้องให้อุณหภูมิลดไปนะคะ แล้วเราก็ เอาเนื้อเงาะที่เราคว้านและสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาใส่ นะคะ นะคะ เราจะได้เนื้อเงาะที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สีสันนะคะ ใสน่าทานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ นะคะ พอเย็นนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยใส่น้ำแข็งทานได้เลย หรือบางท่านนะคะ ชอบที่จะนำใส่แช่ฟรีซก็ได้นะคะ แช่ฟรีซก็ได้ แต่ต้องรอให้น้ำเชื่อมเย็นก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ เงาะในน้ำเชื่อม หรือเงาะลอยแก้วของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสัน สวยงาม น่าทานมากค่ะ จะเห็นว่าเงาะในน้ำเชื่อมนะคะทำง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่แพ้สารเคมีในอาหารกระป๋องนะคะ ลองทำทานนะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ จะได้พบกับเคล็ดลับใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ ในคลิปต่อไปอีกค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ